จับแก๊งชาวต่างชาติ ตระเวนล้วงกระเป๋านักท่องเที่ยว ย่านแหล่งท่องเที่ยวกรุงเทพพัทยา ตามนโยบายของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ที่ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการสืบสวนปราบปราม จับกุมกวาดล้างอาชญากรรม ที่มีผลกระทบต่อประชาชนและนักท่องเที่ยว ตามแผนรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวก ให้แก่นักท่องเที่ยวและประชาชน เพื่อสนองนโยบายกระตุ้นการท่องเที่ยว และนโยบายฟรีวีซ่าของรัฐบาล ตำรวจท่องเที่ยวและตรวจคนเข้าเมือง ได้สืบสวนหาข่าวจนสามารถติดตามจับกุม กลุ่มผู้ต้องหาชาวมองโกเลีย ที่ตระเวนก่อเหตุล้วงกระเป๋านักท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ในพื้นที่เมืองพัทยาและกรุงเทพมหานคร ได้จำนวน สาม ราย หนึ่ง มิสเตอร์เนเดนแนนเซลมออายุ สามสิบสอง ปี สัญชาติมองโกเลีย ตามหมายจับศาลจังหวัดพัทยา ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐาน ร่วมกันลักทรัพย์ สอง จับกุมมิสเตอร์แกงซอริกเอวินอายุ ยี่สิบห้า ปีสัญชาติมองโกเลีย ตามหมายจับศาลจังหวัดพัทยาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐาน ร่วมกันลักทรัพย์และ สาม มิสเตอร์แอมบอดริฮอร์อายุ ยี่สิบสี่ ปี สัญชาติมองโกเลีย ตามหมายจับศาลจังหวัดพัทยาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐาน ร่วมกันลักทรัพย์ พฤติการในการจับกุมสืบเนื่องจากวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตำรวจท่องเที่ยวพัทยา ได้รับแจ้งจากสถานีตำรวจภูธรหนองปรือ ว่าเกิดเหตุนักท่องเที่ยวชาวจีนถูกล้วงกระเป๋าในตลาดน้ำสี่ภาค ทราบชื่อผู้เสียหายคือ เอ็ม ไอ เอส ซันยูยิงอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี สัญชาติจีน จากการสอบถามทราบว่า เมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้เสียหายเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทย กับบริษัททัวร์จนวันที่เกิดเหตุระหว่างท่องเที่ยวตามโปรแกรมทัวร์ในตลาดน้ำสี่ภาค ได้ถูกคนร้ายซึ่งไม่ทราบว่าเป็นผู้ใด ลักเอาทรัพย์สินเป็นเงินสด สี่พันสองร้อย หยวน ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท และเงินสด หนึ่งพันแปดร้อย บาท ซึ่งอยู่ในกระเป๋าสตางค์ในกระเป๋าสะพายสีดำไป จึงมาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรหนองปรือ จากนั้นฝ่ายสืบสวนสถานีตำรวจท่องเที่ยวสี่กองกำกับการสอง กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่ง จึงทำการลงพื้นที่สืบสวนหาข่าว จนทราบว่ากลุ่มคนร้ายได้พยายามก่อเหตุอีกหลายครั้งในพื้นที่เมืองพัทยา และได้มาก่อเหตุลักษณะเดียวกันในพื้นที่กรุงเทพ บริเวณแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ห้างสรรพสินค้าและรถไฟฟ้า บี ที เอส โดยมีการแบ่งหน้าที่กันทำ จะมีคนทำหน้าที่เลือกเหยื่อ เปิดกระเป๋า ถือร่มบังสายตา ล้วงกระเป๋า ชุดสืบสวนสถานีตำรวจท่องเที่ยวสี่กองกำกับการสอง กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่ง จึงประสานข้อมูลกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสี่และสภ.หนองปรือ เพื่อรวบรวมพยานหลักฐาน ขออนุมัติหมายจับ ต่อมาในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมสืบสวนทราบว่ากลุ่มผู้ต้องหา ได้มาพักอยู่ที่โรงแรมย่านถนนอ่อนนุช กรุงเทพ จึงนำกำลังเข้าตรวจสอบ พบชาวมองโกเลียจำนวน สาม คน พร้อมทรัพย์สินหลายรายการ จึงได้ตรวจสอบเอกสารและทรัพย์สินที่ตรวจพบทั้งหมด เป็นบุคคลตามจับศาลจังหวัดพัทยาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และหมายจับที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งผู้ถูกจับทั้งสามคน ให้การรับสารภาพว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริง และก่อเหตุล้วงกระเป๋านักท่องเที่ยวชาวจีนจริง โดยเลือกตระเวนก่อเหตุล้วงกระเป๋าตามแหล่งท่องเที่ยว ที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก ในการก่อเหตุทุกครั้งจะมีหัวหน้าร่วมก่อเหตุและสั่งการ หลังก่อเหตุพวกตนจะนำทรัพย์สินที่ได้มอบให้กับหัวหน้า แล้วจะได้ส่วนแบ่งในภายหลัง จึงได้ทำบันทึกจับกุมตามหมายจับ ส่งพนักงานสอบสวนสภ.หนองปรือ ดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยกองบังคับการสืบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ได้ทำการเพิกถอนการอยู่ในราชอาณาจักร ของผู้ถูกจับทั้งสามรายและชาวมองโกเลียอีกสองราย ซึ่งมีพฤติกรรมร่วมก่อเหตุกับผู้ต้องหาทั้งสามราย และขึ้นบัญชีแบล็คลิสต์เพื่อป้องกันไม่ให้เดินทางกลับเข้ามาก่อเหตุในประเทศไทยอีก